ยกเว้นผมไม่ขอบคุณและไม่คบด้วย คือเบอร์ที่ซื้อเสียง ถือว่าผู้นั้นเป็นผู้ทำลายประชาธิปไตย ไม่คบเป็นพวก ไม่คบเป็นญาติไอ้พวกซื้อเสียงนี่ นะทำเสียชื่อจังหวัดพัทลุง สวัสดีพี่น้องทั่วโลก เราชาวพัทลุงยืนยันว่าครั้งนี้เราจะปลอดการซื้อเสียง เราจะไม่อายคน นะ มาเถิดมาเถิดมา มาเถิดผู้ภาคเพียร มาช่วยเขียนประวัติศาสตร์ ก็ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านและอยู่ที่นี่ พลังเงียบมี500,000 คะแนนจัดตั้งมี100,000 เดียว แพ้ผมแหม มาเถิดผู้ภาคเพียร มาช่วยเขียนประวัติศาสตร์ ไม้ซีกอันสะอาดมาช่วยกันงัดไม้ซุง เป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ ภาระของประชาชนที่ถูกต้อง ต้องเข้าร่วมเรียกร้องร่วมขับขาน คือท่านเป็นคนกำหนด ท่านเป็นคนไปบอกต่อว่าต้องเลือกกู้ชาติเท่านั้น ไปบอกกันไปทั่ว ผมจ่ายเงินในการสมัครครั้งนี้ ค่าสมัคร 30,000 ค่ารูปถ่าย 100 แล้วค่ารูปถ่าย 350 แล้วก็ไปค่าใบรับรองแพทย์อีก 100 รวมแล้วจ่ายไป 30,460 บาทเท่านั้นแหละ ไม่มีบัตรเล็ก ไม่มีโปสเตอร์ข้างถนน นะ ไม่มีอะไรเลยนี่ ไม่มีค่าน้ำมัน ไม่มีอะไรเลย ลงสมัครเพราะว่าสู้กัน พลังเงียบเนี่ยที่เป็นพลังบริสุทธิ์เนี่ย มีถึง 80% ไอ้คะแนนจัดตั้งอะขี้ไก่ขี้หมู ไม่ถึง 20% หรอก นะเราต้องเอาชนะไอ้พวกจัดตั้งอะเอาพลังบริสุทธิ์มาสู้กัน ประเทศไทยจังประเทศพัทลุงจังหวัดพัทลุงเราเนี่ยไม่เคยมีประวัติเรื่องการซื้อเสียงนะ เรา 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดพัทลุงเนี่ยปลอดการซื้อเสียงเรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดแต่10 ปีมาเนี่ยเละเทะ นะเรื่องการซื้อเสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้ คนอีสานนะเขาว่าพัทลุงซื้อเสียง อายเขาไหมล่ะ ปลุกวิญญาณผู้กล้าขึ้นท้าทาย กล้าไหม ที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ กล้าไหมที่จะไม่เลือกคนซื้อเสียงอ่ะ ฆ่ามันเลยไอ้พวกที่ซื้อเสียงอ่ะ ฆ่าโดยการไม่ต้องกามันไง นี่ คือจิตส่วนลึกสำนึกชาติ หรืออำนาจกำหนดมากดหัว ถูกเขาสนตะพายเป็นควายวัว ความหมองมัวความเป็นคนหมองมัวถูกหมางเมินนั่นใจเราเหรอก็ว่าเราไหม บทกวีบทนี้ก็บอกว่านี่คือจิตส่วนลึกสำนึกชาติอ่ะเขาว่าคุณ400,000 คนนั่นน่ะอายเขาไหม เหลือ1 นาทีพอดีนะอยู่มาจบ